มาแล้วเทใส่ปิ่นโตแล้วไปมอบให้ อันนี้ไปเป็นเปรต
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะมีความละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือมันเป็นเจตนาไงฮะ
ค่ะ
เสมือนกับว่ารับบาตรมาแล้วเราไม่ฉัน อันนี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นภิกขาจาร
อืม
คือเป็นลักษณะของ
ค่ะ
ภิกษุทั้งหลายที่พึงกระทำ
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะนำมาบำรุงร่างกายในการปฏิบัติ ถึงเรียกว่ารับบาตรประพฤติธรรม เป็นธรรมเนียมของพระเจ้าและสาวกภูมิทั้งหลาย
อ๋อ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดรับบาตรมาแล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ได้ฉันรับเรียบร้อยประพฤติธรรม นะคือให้หมู่ชนนั้นได้รับผลบุญอันนั้นเรียบร้อย ยังมีอาหารที่อยู่เป็นทาน
อ๋อ
อันนี้เหมือนกับว่าชาวบ้านที่ให้มาเขาได้บุญแล้วก็ได้ทานด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ เจนคะกลับมาถึงนิทานชาดกในวันนี้ที่กล่าวถึงครอบครัวสองฝั่งแม่น้ำที่ตกลงว่าถ้ามีบุตรลูกบุตรตุ่มสาวจะให้แต่งงานกันแต่ว่าลูกของตัวเองทั้งคู่ต่างไม่ปรารถนาที่จะมีคู่แต่บิดามารดาก็ให้แต่งตุ่มเลยนึกถึงเรื่องนางวิสาขาที่บอกว่าทางด้านสามีของนางวิสาขาก็ไม่ได้อยากแต่งงานก็กำหนดคุณสมบัติมากมายสำหรับผู้ที่จะมาเป็นภรรยานี่เป็นเพราะอะไรคะที่ว่าเกิดมาแล้วถึงไม่อยากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เกิดจากอดีตกรรมที่เป็นกุศลนะคะในสมัยสมเด็จพระวิปัสสีทศพลนะคะพุทธเจ้า
ค่ะ
คือการล่วงเลยมาเนี่ยปุณณะได้เกิดเป็น
ค่ะ
ผู้ที่ได้คือเหมือนกับเป็นช่างนะคะได้ปั้นได้หล่อ
ค่ะ
รูปพระพุทธองค์นะแล้วก็เมื่อปั้นออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกใจตกแต่งอยู่จนแบบ
อ๋อ ค่ะ
มีความถูกใจแล้วว่าเป็นที่น่าศรัทธาของชนทั้งหลายในสมัยนั้นนะคะ
ค่ะ
คือด้วยอานิสงส์และด้วยความคิดตรงนั้นเนี่ยในขณะที่ปุณณะปั้นเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในสมัยนั้นนะคะปุณณะสมัยนั้นเนี่ยก็มองดูรูปปั้นแล้วก็บอกว่าใครหนอจะงามได้เท่านี้
อืมค่ะ
นะคะ คือมีความรู้สึกที่ติดมาแต่ดั้งเดิมว่าการที่ปั้นรูปที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวเองก็มีสิ่งเหล่านั้นติดมานะแล้วก็มีความผูกพันในพุทธศาสนามานับตั้งแต่บัดนั้น
อืม ค่ะ
ด้วยอานิสงส์แห่งการปั้นพระพุทธรูปทำให้ได้เกิดเป็นลูกเศรษฐี นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีจิตที่ผูกพันอยู่กับความสงบความเป็นสมณะของการปั้นพระพุทธรูปซึ่งต้องอาศัยสมาธิและความสงบ
อืม
ในสัญญาตัวนั้นจึงไม่ปรารถนาในชีวิตการครองเรือน
ค่ะ
และสิ่งที่พูดออกไปเนี่ยก็คือพูดตามสัญญาเดิมที่บอกว่า
อ๋อ
จะต้องมีรูปลักษณะต่างๆนะคะที่สมบูรณ์ก็คือต้องเป็นผู้มีบุญจริงๆนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นการพิสูจน์เห็นว่าคือคนเราในการกระทำแต่ละอย่างเนี่ยมันมีสัญญามาจากอดีตดั้งเดิมไม่ใช่อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาว่าฉันจะละเอียดฉันจะไม่เอาหรือจู้จี้ฉันจะไม่แต่งงานฉันจะอย่างนั้น
อืม
มันมีเหตุที่สืบเนื่อง
อ๋อค่ะ
นะมาตลอด
ค่ะ
อย่างที่พุทธองค์ทรงตรัสในอิทัปปัจจยตาในเรื่องของปัจจัยต่อเนื่องนับตั้งแต่
ค่ะ อืม
อดีตที่เป็นกรรมอันเป็นกุศลและเป็นอกุศลมีอิทธิพลต่อความคิดของบุคคล นะ
อืมค่ะ
ของปุณณะก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบุคคลที่ไม่ปรารถนาที่จะมีชีวิตของครูย่อมมีเหตุมาจากอดีตทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือมาจากภูมิเดิม นะภูมิเดิมที่อยู่ใน
อืม
สวรรค์ชั้นใดๆก็ตามเนี่ยอธิษฐานมาอย่างไรเรื่องบุพเพสันนิวาสก็มีเคยร่วมครองคู่กันมาเคยทำบุญร่วมกันมานะเคยอธิษฐานอย่างไรก็จะมาเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแล้วอย่างทั้งสองคนเนี่ยคือในนิทานบอกว่ามาจากเหมือนกับมาจากพรหมโลกแล้วก็เลยมาเกิดเลยอยากทราบว่าพรหมโลกเกิดแล้วไม่อยากมีคู่เหรอคะคนที่มา
ค่ะ นี่แหละค่ะคือคำตอบที่ต่อเนื่องจากที่แล้วว่าหากอยู่ในภูมิพรหมภูมิพรหมหมายความว่าอย่างไรนะคะ
ค่ะ
การปฏิบัติสมาธิ ขั้นฌานสี่และขณะที่ ละทำการละหรือตายจากโลกนี้ไปเนี่ยไม่ได้อยู่ในฌาน
ค่ะ
ก็มีอานิสงส์อยู่สวรรค์ชั้นที่6นะคะ
อ๋อ ค่ะ
สวรรค์ชั้นที่6ก็คือวัสวัตตีนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดอยู่ในฌานนะคือพอก่อนที่เราจะตายเนี่ยเข้าฌาน
อืม
ฌานที่1ฌานที่2นะคือฌานที่1เนี่ยในขั้นหยาบขั้นละเอียดจะเป็นพรหมในที่1ถึงที่4เข้าฌานที่ 2ก็คือชั้นที่4ขึ้นไปบวกไป4
อืม
4ทั้งหมด12ชั้น
อ๋อค่ะ
นะคะ ทีนี้ภูมิพรหมเนี่ยมีจิตอะไรบ้าง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
อืม อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นจิตที่จะ รักแบบโลกิยะมันน้อยมากมันจะรักในลักษณะของความเกื้อกูล
อืม
และมีคำว่าอุเบกขาติดตัวมาในความเป็นภูมิพรหมนั้น
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อเกิดมาแล้วด้วยคำสัญญาในอดีตบุพเพทำให้ต้องมาพบกัน ก็จะเกื้อกูลเมตตากันโดยที่ไม่มีโลกิยะเข้ามา
อืม
ยิ่งพรหมชั้นสูงเท่าไหร่การอยู่ร่วมกันก็สะอาดบริสุทธิ์มากเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าเป็นพรหมชั้นอาจจะเป็นชั้นที่1ชั้นที่2หรือชั้นที่3ก็อาจจะเป็นอาจจะมีแต่งงานแล้วก็เบื่อหน่ายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยู่ครองคู่อีก
อ๋อ อืม อืม ค่ะ อืม อาจารย์คะหลังจากแต่งงานแล้วทั้งสองเนี่ยก็ไปขออนุญาตบิดามารดาเพื่อที่จะขอออกบวชทีนี้เนี่ยจุ๋มเห็นว่าคือในเรื่องเนี่ยทั้งสองคนก็ปฏิบัติเหมือนนักบวชอยู่แล้วแล้วทำไมยังจะต้องไปขอออกบวชอีกคือแบบอยู่กันแบบเป็นนักบวชอย่างนี้ไปไม่ได้เหรอคะ
การบวชแบบฆราวาสหรือการที่จะเป็นนักบวชจริงๆนี่มีความแตกต่างกันนะคะ
อ๋อ
การบวชแบบฆราวาสคือยังใช้รูปร่างหน้าตาในการประกอบชีวิตดำรงชีพอยู่อาจจะมี
ค่ะ
สัญญาความเกี่ยวพันหรือความเมตตาที่จะช่วยเหลืออาจจะเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าในครัวเรือนให้เป็นไปให้ดำเนินได้เสมือนหนึ่งว่าตัวตนของเรานี้ยังเป็นเครื่องมือหรือเป็นองค์ประกอบของการดำเนินชีวิตต่อไปของบุคคลทั้งหลาย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นส่วนมากดังนั้นก็เอาบวชที่ใจไปก่อนนะเพื่อเตรียมพร้อมหลังจากที่สามารถประคับประคองให้ทุกอย่างดำเนินได้โดยปราศจากตนแล้ว
อืม ค่ะ
ก็ออกบวช เพราะว่าการออกบวชเต็มที่นั้นคือไม่เสวนาคฤหัสถ์คือถือศีลได้เต็มที่
อ๋อ อืมค่ะ
เป็นไปเพื่อความมักน้อย
ค่ะ
สันโดษสงบสงัดเพื่อที่จะตั้งมั่นอยู่ได้นานมีสติและใช้ปัญญาได้อย่างเต็มที่ ไม่ไปรบกวนกับเรื่องภายนอกก็มาคือไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว
อืม
ต้องการที่จะศึกษาธรรมศึกษาธรรมชาติอย่างเดียว
ค่ะ
เพื่อให้เข้าถึงธรรม
อ๋อ
ที่เป็น เครื่องที่ทำให้ตัดกิเลสออกไปนะคะคือมีจิตรักความสงบ รักที่จะพิจารณา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราบวชทางใจเนี่ยมันจะต้องมีเวลาที่จะให้ทางโลกดำเนินต่อไปได้ อาจจะต้องใช้หน้าใช้ร่างกายใช้การกระทำเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างดำเนินไป
อืม อืมค่ะ
แต่ในขณะที่การเป็นนักบวชเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้แล้ว
อ๋อคือเรา
ค่ะก็ได้เต็มที่ใช้แต่ใจอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นต่างกันออกเป็นนักบวชคือใจอย่างเดียวกายไม่ต้อง
ค่ะ
ขณะที่ครองเรือนใจบวชแต่กายยังต้องอยู่ทางโลกอยู่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เจน
ทีนี้อย่างยกตัวอย่างนะอย่างพระมหากัสสปะกับภัตตกาปิราณี
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ บวชครั้งแรกคือตามโลกชาวโลก
ค่ะ
ถือว่า มีลูกต้องบวชต้องครองเรือนพ่อแม่ที่ดีต้องให้ลูกแต่งงานเพื่อครองสมบัติ
ค่ะ
เสร็จแล้วทั้งสองเนี่ยเห็นว่าในการดำเนินชีวิตเนี่ยมันขาดแล้ว
อืมค่ะ
ในการที่คือขาดกับพ่อแม่
ค่ะ
และทั้งสองเนี่ยไม่ได้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยดำเนินชีวิตอยู่เป็นปกติหรือไม่ปกติสองคนจากนั้นเขาบวชดีกว่า
อืม อ๋อค่ะ
นะเพราะว่ามันไม่มีผลกับการกับในทางชีวิตโลกแล้ว นะคือถึงบวชไปอย่างนี้ก็มันไม่จำเป็นแล้วก็บวชเลยดีกว่า
ค่ะ อ๋อคือสภาวะหรือสภาพการตรงนั้นพร้อมแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์คะแล้วเวลาออกบวชเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเข้าป่าเห็นในนิทานชาดกคือเข้าป่าถ้าเราอยู่ในกรุงอยู่ในเมืองไม่ดีกว่าเหรอคะ
คือเราลองถามตัวเองนะคะเรานั่งอยู่เดี๋ยวก็รถมาเดี๋ยวก็คนมาหาขณะที่เราทำงานเรายังหาที่สงบนั่งทำงานเลยถูกไหมคะ
อ๋อ ค่ะ